เออโดนโดนฆ่าตายเออ นี้สัตว์
สิบเพชรกูสิบล้านขึ้นมา
ไม่ให้
เจ็บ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 ครับเจ็บเจ็บเจ็บ
เงินพ่อเมื่อสิบล้าน
ตัวเจ็บตัว
เจ็บเจ็บ
อุ้ย
เจ็บ
ไม้ขีดไฟตัวเต็ง ไปเที่ยวประเทศไทยดีกว่า
ไอ้เหี้ยใครขับรถว่าแม่งอัดกูเลยเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนเย็น
อุ้ย
ระวังระวังตัวขับรถด้วยระวังตัวขับรถมันตึง ตัวขับรถเกี่ยว
เนาะ ตัวขับรถเนาะ
บนบนป้อมบนป้อมเยอะเลยบนป้อมเยอะบนป้อมเยอะตรงตรงอันนี้ได้นะตรงตรงไอ้ตรงเนี้ย
บน น็อกสองว่ะ
ตาม กูเชี่ยของโคตรเยอะ ไอ้ตัวขับรถนี่ไอ้ที่เนี่ยไปเดินสัตว์เนี่ยเจอกู
ไอไอตัว
แซวขีดฟีโนแดงทำให้ผม จิตใจเต้นแรง
มันกลางกลางวงอ่ะ
ไอ้บาวันกูไอ้สัตว์มึงทำบาวันกูได้ไงอ่ะ แกงบาวันแกงพี่บาวันครับแกงพี่บาวัน
บาวันเก๋ว่ะ อุ้ยขอบคุณครับ
เหี้ยเด็กเวสัตว์เด็กชิ้น
สะพานมีตัวสะพานมีตัว
ขวาขวาขวาตัวนี้ขวาขวาเถอะ
ไอไอตัวนี้มันไม่มีปืนด้วย
พี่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 จะได้คิวสักคิวเถอะพี่อยากได้สักคิว คิวศูนย์คิวอ่ะ
แตก
เฮ้ยตายแล้วเฮ้ยขวาขวาขวา พ่อพ่องั้นอ่ะพ่อมึงหน่อยสัตว์